สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมบอน ในตู้ค่ะ บอนในตู้ก็จะเป็นเจ้าที่ทำจำนวนไว้อะค่ะ แล้วก็แยกมาใส่กระถางเนาะทุกคน อันนี้โตแล้วค่ะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ด่างงามๆค่ะ เทพอักษรา มีเทพอักษรา นี่ก็เทพอักษราค่ะ แข้งมาแล้ว เทพอักษรามีเยอะค่ะ อันนี้หลวงปู่สิทธิ์ค่ะ 50 อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินี้ด่างทุกใบเลยเนี่ย หลอดยังด่างเลยทุกคน เจ้าจักรพรรดิ อันนี้แม่ค้าชอบมากเลยเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้สมใจปอง สมใจปองเขาจะมีลักษณะ ใบออกทรงเหมือนใบโพธิ์ทุกคนงามงามค่ะ แม่ค้าชอบความทรงใบเขาอะค่ะ มีหลายกระถางค่ะ สมใจปอง สมใจปองมีเยอะเลยทุกคน แล้วก็เจ้าขุมทอง เจ้าขุมทองก็ กัดสีแล้วก็งามนะทุกคน เจ้าขุมทองมีอยู่ 2-3 กระถางค่ะ นี่ที่นำเหนือ งามๆเลยทุกคน เจ้าฉัตรชบาค่ะ บอนกาบ ไม้มีแข้งเนาะทุกคน น่ะเขาจะมีติ่งใบใต้ใบแรกอะเขาเรียกบอนแข้งบอนกาบทุกคน แล้วก็จะมีเจ้า จังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคน จังหวัดภูเก็ตนะ 50เหมือนกันทุกกระถางค่ะ ถ้าโตกว่านี้ค่อยเพิ่มราคาทุกคน <laughs> ไม้เป็นอะไรที่มีราคานะ ถ้าเกิดเขาเล็กๆก็จะเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาโตไปก็จะยิ่ง ถ้าเกิดไม่ได้ปล่อยเนาะ ก็จะมีราคาเพิ่มไปอีกเนาะ อันนี้เจ้าด่างเกยชัยทุกคน ดูความเรียวของใบแล้วก็ความจุดความด่างเนาะ เจ้าด่างเกยชัยค่ะ แล้วก็อันนี้เจ้ามิตรไมตรี มิตรไมตรีมี2กระถาง อันนั้นเจ้าชายชน เจ้าชายชน แล้วก็ อันนี้เจ้าศรีมหาโพธิ์ ไม่โฟกัสให้เลยทุกคนนี่ศรีมหาโพธิ์โตไปเขาจะลักษณะเหมือนใบโพธิ์นี่แหละทุกคน แต่ว่าเขาจะแดงเต็มใบเลยค่ะ เจ้าศรีมหาโพธิ์นะคะ เจ้าจักรพรรดิมีหลายกระถางค่ะ1 2 3แต่อันนั้นใบเผือกแม่ค้าจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเลี้ยงพวกใบเผือกนะเขาจะตายไปค่ะ อันไหนที่ใบขาวๆอ่ะจะไม่แนะนำลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะตายในที่สุดเพราะว่าเขาจะไม่มีความสีเขียวเพื่อมาสังเคราะห์แสงเนาะทุกคนพืชน่ะต้องการสีเขียวเพื่อมาสังเคราะห์แสงถ้าด่างแบบเนี้ยก็จะโอเคงามแหละ เพราะว่าเขามีพื้นที่เขียวเยอะ สังเกตถ้าลูกค้าจะซื้อต้นไม้อ่ะอย่าไปซื้อที่ ขาวๆเยอะค่ะมันจะไม่ดีเนาะบอกไว้ก่อน โอเคค่ะตู้นี้จะมีแค่นี้แหละแล้วก็จะมีพวกเจ้ามนต์สวรรค์ มีสุดปรารถนา มีวังทองวังทองโตใบก็จะแดงทั้งใบเลยวังทองมีหลายกระถางอยู่นะทุกคน หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์นำเหนือไปแล้วโอ้ยจังหวัดระยองเหลือหนึ่งกระถางเจ้า และอยู่กระถางเดียวจ้าจังหวัดระยองจ้า50คือกันเนาะทุกคน50เท่ากัน จังหวัดระยอง มีอันใดอีกเจ้าอันนี้เทพอักษรา โอ้เทพอักษรางามอยู่ทุกคน ทำไมไม่แอบอยู่ตรงนี้เนาะแม่เอ้ย ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนถ้าสนใจก็ทักทายกันมาได้ค่ะตามเบอร์ที่ทิ้งไว้หน้าไทม์ไลน์นั่นแหละตามลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะทุกคน สวัสดีจ้า